สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจนะคะ จากหนังสือชีวิตที่สมบูรณ์ของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ ปยตโตค่ะ ลองมาดูกันว่าชีวิตที่เรียกว่าครบบริบูรณ์เนี่ย หรือว่าความสุขที่แท้จริง ในมุมมองพุทธศาสนาเป็นยังไง คืออาจจะต่างจากที่เราเราท่านๆ คุ้นเคยกันที่ว่าต้องมีวัตถุเยอะๆ ถึงจะสุขนะคะ
ใช่เลยครับ คือหนังสือท่านจะชวนมองความสุขหรือที่เรียกว่าประโยชน์สุขนะครับ เป็น สาม ระดับเลย มันจะเกี่ยวเนื่องกันอยู่ ตั้งแต่สิ่งที่เราอาจจะจับต้องได้ ไปจนถึงเอ่อความเข้าใจที่ทำให้ใจเราเป็นอิสระจริง ๆ เป็นเหมือนภาพรวมของการพัฒนาชีวิตให้มันให้มันสมดุลนะครับ
ค่ะ งั้นเราเริ่มที่ระดับแรกกันก่อนเลยนะคะ ประโยชน์สุขที่แบบเห็นเห็นกันอยู่ทั่วไป ที่ท่านเรียกว่า ทิฏฐธรรมิกัตถะ พวกเรื่องสุขภาพ ทรัพย์สิน การงานครอบครัวอะไรแบบนี้ ดูเป็นพื้นฐานที่ทุกคนก็อยากมีนะคะ
ครับ เป็นฐานที่สำคัญมากครับ แต่ว่าถ้าเรามีแค่ระดับนี้เนี่ย ความสุขมันอาจจะยัง อืม ไม่สมบูรณ์นัก คือมันมักจะมีความกังวลแฝงอยู่ด้วย กลัวว่าสิ่งที่มีมันจะหายไป หรือบางทีก็อดเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้อยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเอ่อ บางทีเกิดภาวะที่น่าสนใจที่ท่านเรียกว่าสุขยากนะครับ
สุขยาก ยังไงคะ
คือยิ่งมีวัตถุมากขึ้นเท่าไหร่ กลับกลายเป็นว่าเราหาความสุขจากสิ่งเหล่านั้นได้ยากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าใจมันอาจจะไม่เคยพอ หรือความคาดหวังเรามันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ประเด็นสุขยากนี่เห็นภาพชัดเลยนะคะ สมัยนี้คนอาจจะวิ่งตามหาความสำเร็จข้างนอกกันเยอะ แต่ข้างในกลับรู้สึก เอิ่ม ว่างเปล่า แล้วแล้วอะไรล่ะคะที่จะมาช่วยเติมเต็มความรู้สึกนี้ได้ ระดับที่สองนี่เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่เลย ระดับที่ สอง คือสัมปารายิกัตถะ อันนี้จะเป็นประโยชน์สุขที่เกี่ยวกับคุณค่าทางใจ เป็นเรื่องนามธรรมมากขึ้นหน่อย เช่นการรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย ได้ทำประโยชน์เพื่อคนอื่น หรือการมีความสัมพันธ์ที่ดีจริง ๆ มีคุณธรรมในใจ อย่างเช่นเอ่อการรู้จักให้ การเสียสละที่เรียกว่าจาคะ หรือความเมตตา ความภูมิใจในความดีของตัวเองอะไรแบบนี้ครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้ความสุขจากระดับแรก มันมีความหมายที่ลึกซึ้งขึ้น อย่างทรัพย์สินที่เรามี เราก็อาจจะอยากเอาไปช่วยเหลือคนอื่น ความสำเร็จก็ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองคนเดียวแล้ว
ค่ะค่ะ การมีเป้าหมายที่มีคุณค่า การได้เชื่อมโยงกับคนอื่นนี่เองที่ทำให้สิ่งภายนอกมันมีความหมายมากกว่าเดิม อืม แต่ว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้มีแต่ด้านบวกเสมอไปนะคะ เวลาเราเจอเรื่องแย่ๆ ความผิดหวัง หรือเรื่องที่ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้เลยเนี่ยเออสองระดับแรกที่ว่ามาจะพอรับมือไหวไหมคะ
นั่นแหละครับ คือที่มาของระดับสูงสุดหรือปรมัตถะ ซึ่งเป็นประโยชน์ที่เป็นแก่นแท้ที่สุดเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องของปัญญาโดยตรง คือความเข้าใจในความจริงของชีวิตและโลก ว่าทุกอย่างมันมันไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ที่เรียกว่าอนิจจังนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันคงทนถาวร ให้เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนได้จริง ๆ หรืออนัตตา พอเราเข้าใจแบบนี้จริง ๆ นะครับ ใจเราก็จะไม่แกว่งไปมาง่าย ๆ กับสิ่งที่เรียกว่า โลกธรรมแปด
โลกธรรมแปดอ๋อ หมายถึงพวกเรื่องดีเรื่องร้ายที่เราเจอกันในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ อย่างเช่นเรื่อง
ใช่ครับ มันจะมาเป็นคู่คู่ของมันเลย คือได้ลาภก็ต้องมีเสื่อมลาภ ได้ยศก็ต้องมีเสื่อมยศ ได้รับคำชมหรือสรรเสริญ ก็ต้องเจอคำติชิมหรือนินทา มีความสุขทางโลกก็ต้องเจอความทุกข์เป็นธรรมดา คือปัญญาเนี่ยไม่ได้ทำให้เราไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ แต่จะทำให้เราไม่จมไปกับมัน ไม่ฟูจนเหลิงเวลาได้ดี แล้วก็ไม่แฟบจนเสียศูนย์เวลาเจอปัญหา เหมือนกับเรามีหลักในใจที่มันมั่นคงขึ้นนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีสติรู้ทัน ไม่ปล่อยให้อารมณ์มันพาเราไปจนจนเสียศูนย์ แล้วกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราพัฒนาปัญญาตรงนี้คืออะไรคะ เหมือนท่านจะพูดถึงเรื่องกระแสในใจด้วย
ครับกุญแจสำคัญเลยคือการเปลี่ยนจากสิ่งที่เรียกว่ากระแสตัณหา ตัณหานี่ก็คือความอยากความต้องการ ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามใจเราตลอดเวลา พอไม่ได้ดังใจขึ้นมา มันก็เป็นทุกข์ ทีนี้เราต้องเปลี่ยนจากกระแสตัณหามาเป็นกระแสปัญญา คือการมองตามความเป็นจริง มองตามเหตุปัจจัย ลองนึกภาพง่ายๆก็ได้ครับ อย่างตอนรถติดเนี่ย ถ้าใจเราวิ่งตามตัณหาก็จะหงุดหงิดโวยวายทำไมรถมันติดอย่างนี้ ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ เป็นประจำเลยค่ะ <laughs> หัวเราะเบาๆ
แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ปัญญา ลองตั้งหลักนิดนึง ก็จะเริ่มมองว่า โอเค รถมันติด นี่คือเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้น โกรธไปหงุดหงิดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร ตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง อาจจะแค่เปลี่ยนไปฟังเพลง หรือวางแผนเรื่องอื่นไปก่อน ใจมันก็จะสงบลง แล้วก็จัดการสถานการณ์ได้ดีขึ้นครับ
อ๋อ เป็นการเปลี่ยนกับการตอบสนองแบบอัตโนมัติด้วยอารมณ์ มาเป็นการทำความเข้าใจแล้วก็หาทางจัดการอย่างมีสติ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องการพัฒนาที่สมดุลที่ท่านพูดถึงด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือปัจจุบันเนี่ยสังคมเราอาจจะเน้นพัฒนาเอ่อความสามารถในการหาสิ่งบำรุงความสุขมากเกินไปหน่อย เช่น เก่งหาเงิน เก่งสร้างชื่อเสียง เก่งหาสิ่งของต่างๆ มาปรนเปรอตัวเอง แต่เราอาจจะลืมพัฒนาความสามารถที่จะมีความสุขจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว หรือจากความสงบในใจเราเอง การพัฒนาทั้งสองด้านนี้ให้มันสมดุลกันต่างหากครับ ที่จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ทั้งความสุขส่วนตัวแล้วก็ความสุขร่วมกับผู้อื่นในสังคมด้วย ซึ่งอันนี้แหละที่เป็นรากฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงเลยครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วก็สรุปได้ว่าชีวิตที่สมบูรณ์ตามแนวคิดนี้ ก็คือการมีทั้งความสุขพื้นฐานทางวัตถุนะคะ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณค่าทางจิตใจ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือการมีปัญญา เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต เพื่อสร้างความสุขที่มันมั่นคงขึ้น เป็นอิสระไม่แกว่งไปตามสถานการณ์ภายนอกง่าย ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ และสุดท้ายนี้ก็อาจจะอยากฝากให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองกันดูนะครับ ว่าทุกวันนี้เนี่ยในการเดินทางตามหาความสุขของเราแต่ละคน เราให้น้ำหนักกับการวิ่งหาสิ่งภายนอก มากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับการสร้างความสามารถที่จะสุขได้จากภายในของเราเอง บางทีการปรับสมดุลตรงนี้ อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกและใช้ชีวิตไปเลยก็ได้นะครับ